สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เนื่องจาก นะครับช่วงนี้ นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่วงภาวะวิกฤตนะครับ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ฉะนั้นโรงเรียนจึงมีความจำเป็น ต้องให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนแค่ ครึ่งห้องเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ อาศัยวิธีการเรียนแบบออนไลน์นะครับ สลับกันนะครับ ก็คือแบ่งเป็นห้องกอกับห้องขอ สมมติวันนี้ห้องกอนะครับ มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ห้องขอก็ต้องเรียนแบบออนไลน์นะครับสำหรับครูนะครับ วิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ครูก็ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Google Classroom นะครับ ให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษานะครับ ครูก็จะมีคลิปให้นักเรียนได้ดูกันนะครับ แล้วก็พอนักเรียนดูคลิปแล้วนะครับ ครูก็จะมีใบงานนะครับ ใบงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใส่ลงไปในใบงาน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนะครับ ก็จะถือใบงานนี้นะครับ มาส่งครูนะครับ ครูอาจจะ อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ หรือว่า อาจจะตรวจนะครับ เฉลยในห้องว่าที่นักเรียนทำมาเนี่ยถูกไหม นะครับสำหรับนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับคอควายสามสองสองศูนย์หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียนเรื่องนะครับฟังก์ชัน exponential นะครับ เราจะเรียนเรื่องฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm นะ แต่ว่านะครับก่อนที่เราจะลงลึกไปถึงฟังก์ชัน exponential เนี่ยนะครับ เราต้องเรียนหัวข้อย่อยของมันก่อนนะครับ หัวข้อย่อยหัวข้อแรกก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของเลข ยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับ อย่างเช่น สี่กำลังสอง ห้ากำลัง ลบสี่ หกกำลังแปดนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเลข ยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ก็คือเลขชี้กำลังของมันเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม อาจจะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ หรืออาจจะเป็นจำนวนเต็มศูนย์ก็ได้นะครับ นี่คือหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่เราจะได้เรียนกันนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับ พวกนี้นะครับ เรามาดูนิยามก่อน นะครับ นิยามก่อนนะครับ ทบทวนนิยามนะ ให้ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ เป็นจำนวนจริงนะ แล้วก็ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ อันนี้อ่านว่า a ยกกำลัง n นะ a ยกกำลัง n เนี่ยความหมายของมันคือ a คูณกันกี่ตัว n ตัวนะครับ อย่างเช่นครูให้ a เป็นสามนะครับ n เป็นสอง อ่านว่าสามกำลังสอง สามกำลังสองคือสามคูณกันกี่ตัว สองตัวนะครับ ฉะนั้นสามกำลังสองมีค่าเป็นเก้าครับ นี่คือนิยามของเลขยกกำลังนะครับ ทีนี้นิยามอีกอันนึงนะครับ ที่เราต้องจำไปใช้เลยนะ ก็คือ a กำลังศูนย์ a กำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งเสมอนะครับ เมื่อ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ อย่างเช่นห้ากำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ หกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้ากำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะครับมีค่าเป็นหนึ่งหมดนะครับ ยกเว้นนะครับศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ย ศูนย์ยกกำลังศูนย์นะครับยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะครับมีค่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ได้นิยามไว้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับนิยามตัวต่อไปก็คือ a กำลังลบ n มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n อย่างเช่นครูให้ a เป็นสี่ สี่กำลังลบสอง จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่กำลังสองนะ ลบห้า กำลัง ลบสามเท่ากับ หนึ่งส่วน ลบห้ากำลัง สาม โอเคไหมเอ่ย นะครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้า สามกำลัง ลบสี่ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสามกำลังอะไร กำลังสี่นักเรียนสังเกตตัวนี้นะ จากลบตรงนี้จะกลายเป็น บวกก็คือถ้าเอาเอาลงมาเป็นตัวหารเนี่ยเลขชี้กำลังจะกลายเป็นบวก สามกำลังลบสี่จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามกำลังอะไร กำลังสี่เนี่ย ถ้าเอามาเป็นตัวหารเนี่ยเลขชี้กำลังจากลบจะสลับเป็นบวกนะครับ ถ้าเป็นบวก ตรงนี้ถ้าเป็นบวกจะสลับเป็น เป็นลบ โอเคไหมจะสลับกันนะครับถ้าตรงนี้เป็นลบ เอามาเป็นตัวหาร จะกลายเป็นบวก ถ้าตรงนี้เป็นบวกเอาเป็นตัวหารจะกลายเป็นลบสลับกันนะครับนี่คือนิยามที่สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังนะครับไม่มี อะไรที่มันซับซ้อนนะครับ ก็คือ จำนิยามให้มันได้แล้วก็เอาไปใช้ให้มันเป็นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับทฤษฎีที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเลข ยกกำลังกันนะครับ มีทั้งหมด ห้าทฤษฎีที่สำคัญนะครับ เขาให้ A ให้ A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนจริง ที่ไม่เป็นศูนย์ แล้วก็ m กับ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม อาจจะเป็นเต็มลบเต็มบวกหรือว่าเต็มศูนย์ก็ได้นะนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับ A นะครับ ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะครับเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ข้อที่หนึ่งนี้เขานิยมท่องว่านะครับ ฐานเท่ากันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน อย่างเช่นสามกำลังห้าคูณกับสามกำลังหก เนี่ย ฐานเท่ากันคือเลขสามใช่ไหม คูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็กลายเป็นสามกำลัง ห้าบวกหกก็กลายเป็นสามกำลังสิบเอ็ด นะ หรืออาจจะเป็นห้ากำลังลบสองคูณกับ ห้ากำลัง สี่อย่างเงี้ย เนี่ยเลขชี้ไอ้เลข เลขฐานเท่ากันคือเป็นห้าเอาเลขชี้กำลังบวกกันก็คือเอา ลบสองไปบวกสี่ ก็กลายเป็นห้ากำลังสอง นะครับ นี่คือทฤษฎีบทข้อที่หนึ่งนะครับ ง่ายไหมง่ายเนาะ ต่อไปทฤษฎีบทข้อที่สองนะครับ A ยกกำลัง m แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยกำลัง n นะครับทั้งหมดกำลัง n อีกทีนะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ก็คือเมื่อไหร่ที่เลขชี้กำลังเนี่ยมันซ้อนกันสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยคูณกันเลยนะครับอย่างเช่น สี่กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังห้า จะเท่ากับสี่ยกกำลังสองคูณห้า ก็เป็นสี่กำลัง สิบ นะครับนี่คือทฤษฎีบทที่สองนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน โอเคไหมเอ่ยนะครับ สี่กำลัง เอาเลขอื่นมาดีกว่า เอ่อเอาหกดีกว่า หกยกกำลังลบสอง คูณกับ สามก็จะกลายเป็น หกกำลังลบสองคูณสามใช่ไหม ก็เป็นหกกำลังลบหกเพราะว่านี่คูณกันเป็นลบหก ทำเลขชี้กำลังให้กลายเป็นบวกนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนหกกำลังหกนั่นเองนะครับ โอเคไหมอันนี้ใช้ใช้นิยามนี่ครับนิยามเมื่อกี้นะ จากเลขชี้กำลังเป็นลบ เอามาเป็นตัวหารปุ๊บก็จะกลายเป็นบวกนะครับ อ่านี่คือสมบัติข้อที่สอง ต่อไปมาดูข้อที่สาม ข้อที่สาม a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เท่ากับ a กำลัง n คูณ b กำลัง n พูดง่ายๆคือเอา n เนี่ยกระจายเข้าไปเป็นเลขชี้กำลังของ a แล้วก็กระจายไปเป็นเลขชี้กำลังของ b อย่างเช่น สี่ คูณสองทั้งหมดกำลัง สาม ก็เป็นสี่กำลังสามคูณกับสองกำลังสามใช่ไหม เนี่ย นะครับ ลบสอง คูณกับห้าทั้งหมดกำลัง สองก็กลายเป็น ลบสองกำลังสอง คูณกับ ห้ากำลังสอง โอเคไหมเอ่ยนะครับ หนึ่งส่วนสี่คูณกับห้าทั้งหมดกำลัง ลบสองก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสี่กำลัง ลบสอง คูณกับอะไรคูณกับห้ากำลัง ลบสอง นะครับ ไม่งงนะ นี่คือ สมบัติข้อที่สามนะครับ ต่อไปสมบัติข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คล้ายๆกับข้อที่สามแต่ว่าเป็นการหารใช่ไหม A หารด้วย B ทั้งหมดกำลัง n นะครับเท่ากับ A กำลัง n หารด้วย B กำลัง n ก็คือเอา n เนี่ยไปเป็นเลขชี้กำลังของ A แล้วก็ไปเป็นเลขชี้กำลังของ B อย่างเช่นสองส่วนสามทั้งหมดกำลัง ห้าก็เป็นสองกำลังห้า ส่วนด้วยสามกำลังห้าครับ สองส่วนสามทั้งหมดกำลัง ลบห้า ก็จะเป็นสองกำลังลบห้า แล้วก็สามกำลัง ลบห้าถ้าเขาบอกว่าทำเลขชี้กำลังให้เป็นบวกด้วย เนี่ยอันนี้เป็นลบเขาต้องการให้เป็นบวกเราก็เอามาเป็นตัวอะไรตัวส่วนก็เป็นสองกำลังห้า อันนี้สองกำลังลบห้า อยากให้เป็นบวกก็เอาขึ้นบนก็จะกลายเป็นสามกำลังห้านะครับ โอเคไหมเอ่ยนะครับ นี่คือข้อที่สี่นะครับ ส่วนข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี้ยคล้ายๆกับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมัน ฐานเท่ากันคูณกันอยู่ใช่ไหมให้เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกัน แต่ข้อที่ห้าเนี่ยฐานเท่ากันแต่ว่าทำไมหารกันอยู่ถ้าหารกันเนี่ยให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมมาลบกันนะครับ อย่างเช่นสองกำลังสามหารด้วยสองกำลัง สอง เนี่ย ฐานเท่ากันคือฐานสองหารกันปุ๊บเอาเลขชี้กำลังลบกันก็คือ เอาฐานมาก่อนเอาฐานสองมาก่อนเนี่ยฐานสองมาก่อน เอาเลขชี้กำลังลบกันก็คือเอาสามลบสองก็กลายเป็นสองกำลังหนึ่ง นะครับ อ่ะ เอ่อ ห้ากำลังสี่หารด้วยห้ากำลังเจ็ด นะครับเนี่ยฐานเท่ากันคือเลขห้าหารกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับก็คือห้ายกกำลัง สี่ลบเจ็ด ก็เป็นห้ากำลัง สี่ลบเจ็ดเหลือลบสาม ทำเลขชี้กำลังให้กลายเป็นบวกก็เป็นหนึ่งส่วนห้ากำลัง สามนะครับ นี่คือทฤษฎีบทที่สำคัญ นะที่เกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังนะครับ ซึ่งพวกเราได้เรียนมาแล้วล่ะตอนน่าจะเป็นม มสองมั้งมสองกับมสามนี่แหละ นะครับต่อไปเราก็จะเอาทฤษฎีพวกนี้นะครับ ไปลอง ทำโจทย์กันดูนะครับ เดี๋ยวครูจะพาทำโจทย์สัก สองสามข้อนะครับแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยไปทำ แบบฝึกหัด ในใบงานหรือว่าในชีตที่ครูให้ ให้ไปนะครับอ่ะเรามาดูกันครับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จงทำให้เป็นรูปอย่างง่ายนะ แล้วก็เลขยกกำลังทุกจำนวนเนี่ย แล้วก็เอาใหม่นะพูดผิด จงทำให้เป็นรูปอย่างง่าย นะครับ แล้วก็เลขยกกำลังทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เลขชี้กำลังเนี่ยเลขชี้กำลังเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งก็คือข้อนี้นะครับ สองกำลังลบสาม คูณกับสามกำลังลบห้า หารด้วยสามกำลังลบห้า คูณกับสองกำลังศูนย์แน่นอนนะครับสองกำลังศูนย์เนี่ย อะไรก็ตามนะครับยกเว้นเลขศูนย์ยกกำลังศูนย์แล้วมีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหม อ่ามีค่าเป็นหนึ่ง ส่วนเนี้ยสามกำลังลบห้า กับสามกำลังลบห้ามันหารกันก็คือมันตัดทอนกันได้ใช่ไหมก็คือตัดทอนกันเหลือหนึ่ง ฉะนั้นก็จะเหลือ สองกำลังลบสามคูณหนึ่ง นะครับ ก็เป็นสองกำลังลบสามเหมือนเดิมข้างล่างก็คือหนึ่งคูณหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียน ทีนี้เขาบอกว่าทำเลขชี้กำลังให้เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ เราก็อาศัยทฤษฎีเมื่อกี้อาศัยนิยามเมื่อกี้ก็คือ a กำลังลบ n เท่ากับ หนึ่งส่วน a กำลัง n ใช่ไหม อันนี้สองกำลังลบสามก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง สามใครจะตอบเท่านี้ก็ได้หรือใครทำต่อได้ไหมสองกำลังสามเป็นแปดก็คือหนึ่งส่วนแปด คนนี้ตอบหนึ่งส่วนแปด โอเคไหมเอ่ยเห็นไหมง่ายมาก ต่อไปข้อที่สอง นะข้อที่สอง ข้อนี้นะ ข้อที่สอง สิบสองยกกำลัง x กำลัง สอง y กำลัง สี่ไปคูณกับ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ x กำลังห้า y กำลังหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือมันคูณกันอยู่ใช่ไหม เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บก็ได้มันคูณกันอยู่ครับ คูณกันอยู่นะครับเราก็ตัดทอนกันได้นะครับ ก็เอาเนี่ย สองหนึ่งเป็นสองสองหกสิบสองอ่าตัดทอนกันนะ เพราะว่ามันคูณกันเนี่ยมันมันตัดทอนกันได้อยู่แล้ว ต่อไปเราก็ไปดูเนี่ยเห็น x กำลังสองกับ x กำลังห้าไหม ฐานเท่ากันใช่ไหมฐาน x ฐานเท่ากันเนี่ยเอาเลขชี้กำลังบวกกันได้นะครับ ก็จะกลายเป็นอ่า อ่าเอาหกมาก่อนหกมาก่อน เนี่ยฐานเท่ากันคูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังบวกกันก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองบวกกับอะไรสองบวกห้าใช่ไหม ต่อไปอีกอันนึงก็คือ y นะครับ y เนี่ย y กับ y ตัวเนี้ย คูณกันอยู่ใช่ไหมฐานเท่ากันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน ก็จะกลายเป็น y นะครับอันนี้เลขชี้กำลังเป็นสี่ใช่ไหมอันนี้ถ้าไม่เขียนเลขชี้กำลังคือเป็นหนึ่งก็คือ ยกกำลังสี่บวกหนึ่งนั่นเองนะครับทำต่ออีกบรรทัดหนึ่ง ก็เป็นหกยกกำลังหกคูณกับ x กำลังเจ็ด คูณกับ y กำลังห้านะครับ สังเกตว่าข้อนี้ทำต่อไม่ได้แล้วแล้วก็เลขชี้กำลังเนี่ยเป็นบวกทั้งคู่แล้ว ก็ตอบนี้เลยนะครับตอบหกคูณ x กำลังเจ็ด คูณ y กำลังห้านะครับง่ายไหมเอ่ย ง่ายนะครับไม่มีอะไรยาก ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม อ่าข้อนี้นะครับ ข้อที่สาม x กำลังเก้า คูณกับสอง x ทั้งหมดกำลังสี่นะครับ ส่วนด้วย x กำลังสาม ข้อนี้นะครับ เราจะเริ่มต้น ทำตัวไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ละคนเนี่ยมันจะมีวิธีการในการทำที่ไม่เหมือนกันนะครับ มาดูวิธีการทำของ ผมนะครับว่าผมจะเริ่มยังไง แต่ละคนเนี่ยทำไม่เหมือนกันได้นะครับ คือจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะเริ่มจาก เอาสี่ไปกระจายเข้าไปนะครับไปเป็นเลขชี้กำลังของสองแล้วก็ไปเป็นเลขชี้กำลังของ x หรือบางคนอาจจะเริ่มจากเนี่ย x กำลังเก้าหารกับ x กำลังสาม ฐานเท่ากันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันก่อนก็ได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะ เดี๋ยวจะทำแบบ อ่าเอาแบบ ไม่ให้พวกเราสับสนนะครับ ก็คือเริ่มจาก เอาสี่เนี่ยกระจายไปเป็นเลขชี้กำลังของ สองกับ x ก่อนก็จะเป็นสองกำลังสี่ใช่ไหม แล้วก็ x กำลัง สี่ ส่วน x กำลัง สามนะครับ ทีนี้ วิธีการทำของผมต่อไปก็คือผม ทำตัวเศษก่อนตัวเศษก็คือตัวเนี้ย ก็คือฐาน x เหมือนกันนะครับ คูณกันอยู่ใช่ไหมมันคูณกันอยู่ใช่ไหมเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ อ่ะ นะครับ อ่า อย่าลืมตัวเนี้ยเนี่ยสองกำลังสี่นะเป็นสิบหกก่อน แล้วก็ x กำลังเก้าบวกสี่ใช่ไหมเออ ส่วนตัวส่วนอย่าเพิ่งทำอะไรมันก็เป็น x กำลังสามเหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็นทำต่อตรงนี้นะต่อตรงนี้นะ เอ่อสิบหก คูณกับ x กำลังเก้าบวกสี่ก็เป็น x กำลังสิบสามใช่ไหม อ่า คูณกับ x กำลัง สิบสาม ส่วน x กำลังสามนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าไอเนี้ย ก็คือฐานเท่ากันหารกันอยู่ใช่ไหม ฐาน x เนี่ย x เท่ากันเนี่ยหารกันอยู่ ฐานเท่ากันหารกันเอาเลขชี้กำลังลบกันใช่ไหมก็จะเป็นสิบหกคูณกับ x กำลัง สิบสามลบสามก็จะเหลือสิบหกคูณกับ x กำลังสิบ นี่คือคำตอบนะครับทำต่อไม่ได้แล้ว ข้อนี้ตอบสิบหกคูณกับ x กำลังสิบ โอเคไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวข้อที่สี่เนี่ยให้พวกเราลองทำเองดีกว่านะครับเพราะว่าครูทำให้ดูเยอะแล้ว นะสำหรับคนที่เรียน ออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ก็ทำ แบบฝึกหัดในชีตนะครับในชีตตัวอย่างของชีตที่ครูให้นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ชีทที่ครูให้เนี่ย ครับในคลิปวิดีโอกับในชีทเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยครูทำให้ดูแล้วข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองทำให้ดูแล้วข้อที่สามทำให้ดูแล้ว หน้าที่ของนักเรียนก็คือทำข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หกนะครับ ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าข้อที่สิบ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ทำให้ได้อย่างน้อยนะครับ ข้อสี่ ข้อห้าข้อหกนะ ทำให้ได้อย่างน้อยสามข้อนะครับอย่างน้อยนะใครจะทำถึงข้อเจ็ดข้อแปดก็ได้ นะครับแต่ว่า บางคนอาจจะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานหรือว่าอาจจะมี ภารกิจอย่างอื่นเราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าให้ทำได้อย่างน้อยสามข้อ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปนะครับสำหรับนักเรียนที่ เรียนแบบออนไลน์นะครับเราก็จะสลับกันเรียนนะครับ ในเทอมที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีเวลาเรียนประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ สัปดาห์ นะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการในการเรียนนะครับเพราะว่า เราจะมาโรงเรียนพร้อมกันทั้งหมดเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเสี่ยง นะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคนะครับฉะนั้น เราจึง นะครับให้มาเรียนได้เพียงแค่ครึ่งห้องนะครับ ส่วนห้องที่เหลือนะครับเราก็เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับ ซึ่งนะครับการเรียนแบบออนไลน์นะครับมัน ผมว่ามันดีนะมันดีนะมันเป็น เอ่อในเมื่อเรามี นะครับ มีอินเทอร์เน็ตที่มันแบบรวดเร็วนะครับถึงระดับ สี่ ห้าจี แล้วนะครับ ทำไมเราไม่ใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการเรียนออนไลน์ไปเลยนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับวิธีการเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่แบบปกติธรรมดานะครับบางทีเนี่ยบางคนอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับว่าทำไมต้องเรียนออนไลน์ทำไมต้อง เรียนออนไลน์ด้วยนะครับไม่ ไม่สันทัดไม่ชอบเลยนะครับต่อไปเนี่ย นะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะครับ ต่อไปออนไลน์ก็จะเป็นการเรียนแบบปกตินะในโลกในอนาคตนะครับใครจะไปรู้ นะฉะนั้นตอนนี้ให้ปรับทัศนคตินะครับ คนที่ยังมีทัศนคติติดลบนะครับกับการกับการเรียนออนไลน์ก็ให้คิดใหม่ได้แล้วนะครับนะให้ปรับตัวเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ใครมีปัญหาตรงไหนนะครับก็ ถามผ่าน Google Classroom นะครับ หรือว่านะครับจะมาถาม ในห้องเรียนก็ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีทุกคน